เหมาทั้งร้านมาแจกให้คนแถวนี้ได้กินกัน
ร้านนี้ร้านลูกชิ้นนะ
สวัสดีครับ ผมติ๊กเดบิเกเตอร์ครับ
เนวิเกเตอร์ครับ
ไม่ใช่แล้วปะโทไม่ยอมแก้เลยเราอะ
ใช่เหรอ กูก็ไม่น่าใช่นะ กูจะเป็นเจ้าบ่าวเข้ากรุงนี้เหรอ
วันนี้เรามาอยู่ที่ไหนกันครับคุณเจนนี่ ทำงานก่อนปะโท
อ๋อเหรอโทษตอนนี้เราอยู่ที่อ๋อ101
ใช่ไม่ใช่ นี่เห็นป้ายตัวบีอ่านว่าอะไร
BU Bangkok University
เอาใหม่ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดอะไรครับ
อ่ะอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมถึงแม้ว่ากระแสนั้นจะหมดไปแล้วก็ตามแต่วันนี้เราจะมารีวิวร้านลูกชิ้นยืนกินที่ lisa พูดถึง เย้ ตอนนี้ทุกคนมองเราก็หมดแล้วว่าอีพวกนี้มันเป็นอะไรกันวะ
มันเป็นบ้าอะไรกันวะ
เฮ้ยพูดมากแล้วไปกินกันเลยดีกว่าไหมหิวแล้วเนี่ย
เฮ้ยร้านอยู่ไหนอะ
ร้านอยู่นู่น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 คนเต็มเลยนะ
เฮ้ยใกล้ๆดีเลยใกล้ๆดีเลย
ใช่คนเยอะมากเลยหมายถึงร้านไอติมอ่ะร้านไอติมอยู่ตรงนู้นอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกชิ้นเอาเป็นว่าตอนเนี้ยหิวแล้วอยากไปหาอะไรกินรองท้องซะหน่อย
ไปเลยปะหิวแล้วไป
แงน
ว้า
ไปเร็วๆหิวแล้ว
ว
ตอนนี้เราก็ไปหยุดกันอยู่ที่ ร้านลูกชิ้นยืนกินแล้วใช่ไหมครับทีนี้
ใช่ครับผมถ้าพูดถึงร้านลูกชิ้นทุกคนก็จะนึกถึงไม้ละ10 บาท15 บาท
ใช่แล้วแน่นอน
แต่ที่นี่100
3 บาท
ราคาพิเศษไง100
แพงพิเศษใช่ไหม
แพงพิเศษ 100นี่ไงเห็นไหมเนี่ยเขาเขียนเนี่ย100เนี่ย
นั่นไงตากล้องรู้อีก ชุดใหญ่
ชุดใหญ่ชุดใหญ่
100 บาท
ใหญ่อ๋อ
100
บอกเลยว่าจัดเต็มแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบแน่นอนราคานี้
โอเค <laughs> มางั้นเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์พี่ที่ร้านเลยดีกว่ามาตอนนี้เราก็มาอยู่กับพี่เจ้าของร้านนะครับผมสวัสดีคร
ครั
บัพี่ชื่ออะไรครับผม
บ
พี่ปุ้ยค่ะ
พี่ปุ้ยนะครับ
อ๋อ
พี่ปุ้ยขายที่นี่มานานหรือยังพี่
ก็เมื่อก่อนเราขายตอนอยู่ข้างล่างที่รถเป็นรถเข็นนะคะค่ะแล้วก็รวมๆแล้วก็อยู่ขึ้นมาบนนี้ประมาณ2
อ๋อ
ปีกว่าแล้วก็รวมที่ขายมาเลยก็ประมาณ8
2 ปีกว่า
ปีค่ะ
อ๋อ
ขายดีไหมครับ
ก็ตอนอยู่ข้างล่างก็ขายดีแต่ว่าขึ้นมามาเจอช่วงที่เป็นแบบโควิดอะค่ะก็จะเงียบหน่อย
โอ้
เงียบหน่อยใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้ขอถามนะครับว่าทางร้านนี่มีขายเมนูอะไรบ้างครับที่เป็นไส้กรอกลูกชิ้น
ค่ะ ก็ที่ร้านเราก็จะมีลูกชิ้นที่เป็นหลักๆเลยก็จะเป็นลูกชิ้นหมูนะคะเพราะว่าลูกชิ้นหมูนี่เราทำเองตีเอง
อืม
อ๋อ
ใช่ค่ะแล้วก็เราก็จะมีเสริมเป็นพวกลูกชิ้นไส้กรอกไก่บ้างมีเนื้อมีปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเมนูหลากหลายเมนูหลากหลาย
ครับผม
มีหลากหลาย
มาก โอเค
แล้วถ้าเป็นน้ำจิ้มนี่ทางร้านมีน้ำจิ้ม
และทางร้านก็จะทำเองเป็นสูตรดั้งเดิมค่ะรสมะขามเปีย้ก
โอ ต้องมาโดนกันให้ได้
ใช่
อ่า
สอบถามได้ไหมครับว่าแบบเมนูที่ลูกค้าชอบสั่งบ่อยๆหรือว่าแบบเราแนะนำเป็นพิเศษเป็นเมนูอะไรครับ
ก็เป็นลูกชิ้นหมูค่ะเพราะว่าเขาจะเรียกว่าลูกชิ้นหมูบุรีรัมย์เพราะเราทำเองใช่ค่ะ
ลูกชิ้นหมู ทำเอง
อ๋อ
อ๋อโอเคแล้วตั้งแต่เกิดกระแส lisa เมื่อประมาณเดือนก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออแล้วเราไม่ได้มาตามกระแสเรามาตามที่กระแสมันหมดแล้ว
คนก็ไม่ซานะหมายถึงว่า
อ๋อคนก็ยังมาเรื่อยๆเลยใช่ไหม
มาอยู่แต่ว่าจะอาจจะน้อยลงนิดหนึ่ง
อ๋อเออ
อ๋อตั้งแต่กระแสมานี้คนมากินเยอะไหมครับ
ก็ยังมาได้เรื่อยๆเลย
มาเยอะค่ะยอดขายก็ดีขึ้นเรื่อยๆ อยๆ
โอ้ยอด
ค่ะ
อืม
ยอดยอดสุดยอดเลย
ใครก็จะมาก็มากินได้มีหลายร้านมากให้เลือก
ใช่มีหลายร้านเลยจริงๆ
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วอ่ะ
มีเยอะมากมีเยอะมาก
ใช่
มีมากกว่า10ร้านดูเลยนะคะว่าร้านอร่อยทุกร้านเลยค่ะก็ขออยากให้เพื่อนๆมาแวะมาเที่ยวที่บุรีรัมย์แล้วก็มากินลูกชิ้นที่นี่ได้เลยค่ะ
อืม อร่อยทุกร้าน
อ่า
สถานีรถไฟบุรีรัมย์ค่ะ
อย่าลืมมานะครับพิกัดอยู่หน้าสถานีรถไฟบุรีรัมย์นั่นเอง
แล้วก็ขอบคุณพี่มากด้วยนะครับที่ให้สัมภาษณ์วันนี้นะครับขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาเราเหมาหมดทั้งร้านเลยนะครับเดี๋ยวพี่เขาจะกลับกันก่อนแล้ว
เหมาหมดเลยเหรอครับคุณ
งั้นเดี๋ยวเรา ใช่ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะรีวิวกันตรงนี้กันก่อนนะวันนี้เรามาเหมาแบบเหมาหมดร้านเขาเลยจริงๆ
นี่คือคุณจะกินหมดนี่เลยใช่ไหม
เออใช่เดี๋ยวเอาให้หมดนี้เลยไม่รู้จักพี่แหลกเหรอรีวิวเลยนะ
เฮ้ย
โอ้ยดูน่ากินนะน่ากินน่ากินมากเลยคำเล็กกระทัดรัดแต่คำถามต่อมาปัญหาระดับชาติ
อุ้ ย กินยังไง
ใช่มา
อ่ะ
เราจะมาลองชิม
คุณต้องใช้วิชาแหกปากแล้วแหละ
แหกปาก
เออนั่นแหละแหกเข้าไป งับ
เป็นไง
เป็นไงบ้างครับ
เป็นไงบ้างอ่ะคุณอร่อยไหม
อร่อยใช่ไหม
อร่อยป่ะอร่อยใช่ไหมโอ้
ยังไม่ได้กิน ถามความรู้สึกคุณก่อนเป็นไง
อะไรวะ อร่อยมากเลยอ่ะ อ๋อมันดีเข้าปาก ลูกชิ้นยังไม่ตายขอให้คำหนึ่ง อ่ะ อร่อยมากเลยน้ำจิ้มเขาอร่อยมากเลย
โอ้โหสุดยอดมากอะ
ยังไม่ได้กิน
ร้อน
อร่อยวะ
ร้อนมาก
มากินที่นี่นี่สดสดร้อนๆนะทุกคน
คือแบบเอาตรงว่าลูกชิ้นเด้งนุ่มอร่อยมากน้ำจิ้มก็เด็ดมีความหวานนำเผ็ดตามแล้วก็เค็มนิดๆสุดยอดเลยอ่ะ
เฮ้ยคุณมี skill จากผมแล้วเหรอ
เรียนรู้มาเยอะ
เอาว่ะเอาว่ะ
<laughs> เรียนรู้ของกินรีวิวมาเยอะ เป็นไงบ้างเออหือสุดยอด
อืม ร้อนโอ้ร้อนร้อน
มุกเนี้ยช่องอื่นเขาเล่นกันไปหมดได้ทุกช่องอ่ะจริงเล่นได้มันเป็นมุกมาตรฐานเลยเนี่ย
อืมก็คือจะบอกว่ามันอร่อยมากก็คือจะมี
ยังไง
อย่างเมื่อกี้เลยก็คือมีเผ็ดนำตามด้วยเปรี้ยวแล้วก็มีหวานนะครับแล้วก็เมื่อกี้เหมือนเราจะได้กลิ่นพริกเผาจางๆด้วยเนาะเหมือนผสมเข้าไป
ใช่ประมาณนั้นเป็นมะขามแล้วก็มีมะขามเปียกด้วยใช่
กับ มะขามหวานด้วยมะขามเปียกเออ ใช่แต่ว่าลูกชิ้นอร่อยขนาดเนี้ยเราจะกินคนเดียวมันก็
ยังไงยังไงอยู่ใช่ไหม
มันก็จะยังไงยังไงอยู่เนาะวันนี้เราเลยเหมาทั้งร้านมาแจกให้คนแถวนี้ได้กินกัน
เออ
เจ้าของร้านเขากลับแล้ว
เจ้าของร้านเขากลับไปแล้วเขาบอกว่าหมดแล้วของ
เจ้าของร้านกลับแล้ว ไปแล้วด้วย
bye bye หอบเงินไปแล้ว
เราเห มาหมดร้านละไปเดี๋ยวเราไปแจกให้กับคนแถวนี้กันเลยดีกว่าปะ
เออ นี่
เยอะมากโคตรเยอะเลย
เยอะมาก
เยอะแบบโคตรเยอะมาตอนนี้เราเหมาร้านเขาหมดแล้วก็ได้ประมาณเท่านี้แหละเดี๋ยวเราไปแจกให้กับคนแถวนี้กันเลยดีกว่าปะ
ไปเลย
ไปกันเลยไป ไปตรงไหนกันอีกดี
ไหนกันดิ
ไปสถานีไหม
ในสถานี
เออเผื่อมีคนแบบนั่งรถไฟมาแล้วหิวไงเออ
เออเอาไหมเอาไหม
เฮ้ยนี่ไงน้องหมา แจกให้น้องหมาไง
เดี๋ยวไม่ได้
เห็นป่ะร้านลูกชิ้นยืนกินนี่เด็ดจริงขนาดว่าเขายังซื้อกินกันทุกคนเลยนะ
เออ ใช่ใช่ใช่
ใช่
อย่างนี้นั่งกินเนื้อก็ผมไม่ต้องนั่งกินอะไรเนื้อ
ยืน
มองไม่มาหามามองด้วยไหม
เอ้ยลุกมาแล้วลุกมาแล้วเอ้ย
ว่าไงเอาไปแล้วบาย
เฮ้ยหมานำทางหมานำทางไม่บอกแบบตามมานี่ดิ
เฮ้ย อย่างน้อยวันนี้เราก็ไม่ทำเด็กร้องไห้กัน
เฮ้ยวันแรกวันแรก
เฮ้ยใช่เป้า
ไม่รู้ ไปเฮ้ยนู่นไปกลุ่มนู้นก็ได้ไปกลุ่มใหญ่นี่คือ
เราไปดู
ไปแจกรายคนเลย
เดินข้ามเนี้ยโคตรอันตรายเลยแล้วใส่อันเนี้ยคือมันมองยากมากเลยว่าแบบมีรถหรือเปล่า
เวลาใครจะใส่เฟอร์เดินไปไหนก็ระวังด้วยนะทุกคน
สุดๆอะ
ใช่แล้ว
แต่คงไม่มีใครบ้าเหมือนเราว่าใส่หัวอย่างนี้แล้วเดินหรอกนะ
อย่างน้อยคุณคนยังไง
ใคร คุณด้วยแหละ เฮ้ยมาถ่ายรูปหน่อยเร็ว มาถ่ายรูปหน่อยเร็ว นี่เฮ้ย กินลูกชิ้นเหรอเอาอีกเปล่าเอาอีกเปล่าให้นะเอาอีกไหม
เฮ้ยเดี๋ยวจะบอกว่ารูปปั้นโคตรเหมือน
โคตรเหมือน
ใช่เนี่ยเหมือนมาก
ตากล้องครับ
ว่าไง
เสียสละหน่อยครับเดินนำหน่อยครับ
ทำไม
เออเดินนำหน่อยดูรถดูร้ายผมด้วยโอเค
เดินนำ ร้านนี้ร้านลูกชิ้นนะ
ซื้อลูกชิ้นยืนกินมาแจกให้ที่ร้านขายลูกชิ้น
เฮ้ย
อ่ะ
เอาไป ฝากแบ่งเบาภาระที่เหลือด้วย
คุณ นี่ผมหมดหน้าที่ผมแล้วเนี่ยผมเคลียร์หมดแล้วเนี่ยคุณยังไม่แจกใครเลยเนี่ย
เฮ้ย แบ่งเบาภาระผมหน่อยเอาไปครึ่งนึง
เฮ้ย
เฮ้ยเอาไปครึ่งนึง
ครึ่งนึง
เอาไป
อ่ะ
อ่ะเหลืออีก2ชุดสุดท้าย
เฮ้ย ต่อชุดสุดท้ายจริงป่ะเนี่ยหรือว่ามี
เอาไงดี
backup ข้างหลังซ่อนอะไรไว้อีกไหม
พอเถอะ
<laughs> ไม่มีแล้วเนาะหมดแล้วเนาะ
ไม่ที่เหลือคือกินแอบกินไปหมดแล้ว
รู้ได้ไงอ่ะ
เอาตรงๆไหมจากการรีวิวเมื่อกี้เนี่ยเพิ่งกินไปหนึ่งไม้ถ้วน
ใช่
แต่จริงๆอ่ะเราซื้อแยกไว้แล้วเดี๋ยวเรากลับไปกินที่นู่นต่ออุ้ยโทษทีเชือกรองเท้าหลุด
เออ ได้
มากเลยก็กินข้าวเสร็จเมื่อกี้เอง
อิ่มเลย อ๋อ
น่าจะมาเร็วกว่านี้ รออยู่จ้าจ้าขอบคุณมากนะ
ใช่ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับ ไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันที่อื่นกันดีกว่า
ครับโอ้ขอบคุณขอบคุณสวัสดีครับ
ได้ครับ ครับ ทานให้อร่อยนะครับ
ครับครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
หมดแล้ว เราเหมาแล้วแจกให้คนแถวนี้หมดแล้วไป
อ่ะตอนนี้นะครับเราก็แจกกันหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ดูบอแบ
หมายถึงลูกชิ้นหมดแล้วบอแบ
เงินในกระเป๋าเนี่ยแหละ แต่ก็ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมคุณ lisa เนี่ยถึงชอบกินลูกชิ้นยืนกินใช่ไหมคุณเกนนี่
เชื่อเลยเพราะว่าแบบโอ้โหเราจะเดินไปให้แก๊งไหนนะครับทุกคนนี่ซื้อแบบคนละหนึ่งชุดอย่างน้อยคนละหนึ่ง่ชุดกันจริงๆอ่ะคือของเขาดีจริงๆนะ
ใช อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
สุดยอดเลยอ่ะ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วกดแชร์
กดไลค์แล้วกด Subscribe ให้กับช่องเราพวกเราด้วยนะครับ
เอาอีกแล้ว
เอา
เอาใหม่บี้ใหม่ 3 2 1อย่าลืมกดไลค์
กด Subscribe ให้กับช่องพวกเราด้วยนะครับผม
Subscribe
แล้วถ้าเกิดใครอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างใต้นี้ได้เลยนะครับใครที่อยากจะมา อุดหนุนอยากมาลองกันได้ที่สถานีบุรีรัมย์นะครับผม
ใช่แล้วสถานีรถไฟบุรีรัมย์
สุดยอด น่าจะมามีขายทุกวันแหละ
น่าจะขายตั้งแต่สายๆแล้วจนถึงเย็นๆประมาณนี้
อาจจะเช้าๆจนถึงเย็นๆนะเพราะว่าเมื่อกี้เรามา
ใช่
4-5 โมงคือทุกคนหลายร้านเขาก็เริ่มทยอยกลับกันหมดแล้ว
อ่ะ
โอเควันนี้เราลากันไปก่อนกับติ๊ก Navigator ครับผม
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย